สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Oven Break ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้นักธนูใน land 7กันนะครับคือสาเหตุที่ต้องเป็น land 7เพราะว่านักธนูเนี่ยด้วยตัวโอ้ช่วงนี้มันแรงจริงๆนะช่วงนี้มันอยู่ใน M Land เอ้ยแต้มมันเวอร์ทุกด่านเลยจริงๆนะแล้วก็อย่างที่ใครหลายๆคนทราบหรืออาจจะเพิ่งทราบก็คือใน land 7นะครับเป็นด่านที่แต้มน่าจะเฟอร์ที่สุดในเกมแล้วผมก็อยากไอตัวนี้มันโกงๆเนี่ยถ้ามันอยู่ใน land 7แต้มมันจะเวอร์วังขนาดไหนก็เลยเอามาลองเล่นดูอยากรู้เหมือนกันนะครับโดยที่ผมใช้เป็นนักธนูและผัดส่งผมคิดไม่ออกจริงๆว่าเอาเป็นตัวอะไรผมก็เลยหยิบเป็นเจ้าตัวคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาก็คือเซตแบบ Legendary ทั้งตัวเลยนะครับสมบัติที่ผมใช้ดาบแล้วก็สำรับไพ่แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เล่นตามปกติเลยนะครับดูกันว่าจะแซงแต้มเดิมของผมไหมแต้มเดิมผมทำไว้666ล้าน เซตอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับจำได้ว่าเคยทำคลิปอยู่แต่จำไม่ได้เพราะว่าแต้มมันเลขสวยนะผมจำได้แต่จำไม่ได้ว่าเซตอะไรนะแต่มีคลิปลงอยู่นะครับสามารถไปย้อนดูกันได้ขายของคลิปหนึ่ง <laughs> โอเคขึ้นมาทานด้วยแต้ม110ล้านคือผมลองเซตนี้แล้วคิดว่าแต้มมันน่าจะเวอร์เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันมีเลือดลดช้าครับ land 7นี้ที่มันเลือดลดช้าหรือแบบมีฮิวเลือดมันน่าจะโกงอยู่นะไม่รู้สิหรืออาจจะคิดผิดไปก็ได้นะมาลองดูกันว่าคิดผิดไปไหมคือต้องบอกก่อนว่าตามจริงตอนนี้ผมมีแผนจะทำอีกคลิปหนึ่งต่อกันเลยนะก็คือเป็นทับทิมนะครับผมเห็นคนแชร์ในกลุ่มเป็น ทับทิมผัดด้วยตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้เห็น700ล้านมั้งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะลองเป็นทับทิมผัดนักธนูนี่คือ spoil เลยนะเนี่ยว่าคลิปหน้าเป็นอะไรแต่ไม่ spoil แต้มหรอกเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปนี้คือยังไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> มาโหได้700ล้านถ้าอันนั้น700ล้านนี่อันนี้มันต้อง800ล้านแล้วป่ะเนี่ย จะถึงหรอว่าไม่ถึงหรอก800นะครับแต่แล้วมันก็เวอร์เกินนะครับหรืออาจจะถึงก็ได้ไม่รู้มาดูกันนะครับ ให้ท้ายคลิปเป็นช่วงพิสูจน์ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีบางคนแบบ skip แหละแบบว่าอยากรู้เท่าไหร่คุณ skip ไปท้ายคลิปเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่ง skip นะครับค่อยๆดูไปค่อยๆลุ้นไปจะได้ตื่นเต้นนะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บผีนี่ครับยิงรัวๆโอ้เล่นตัวนี้มันเมื่อยนิ้วขวาจริงนะปกติเล่นเกมนี้นี่เราต้องกระโดดกระโดดบ่อยๆใช่ไหมมันจะเมื่อยนิ้วฝั่งซ้ายเล่นตัวนี้นี่เมื่อยนิ้วฝั่งขวาจัดนะครับแบบ กดรัวๆเลยนะครับ รัวจริงนะครับ ยิงครับยิง ชึบชึบ แล้วก็เตรียมยิงปิดท้ายเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตัวที่หนึ่งโอเคยาวไปเลยครับ ชึบชึบชึบโอเค โอ้โหแต้มมัน260แล้วเหรอผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถึง700ไหมนะฮะมาดูกัน คือผมว่าไม้เดียวเนี่ยถ้าจะถึง700เนี่ยไม้เดียวมันต้องลากไป600ล้านกว่าเพราะว่าไม้2เนี่ยแต้มไม่น่าจะเยอะอะไรมากหรอกมั้งนะครับคือไอเซตทับทิมเราพอเข้าใจกดไม้2ปุ๊บแต้มก็น่าจะดีดอยู่เพราะว่า <laughs> เก็บเยลลี่ตามด่านได้เยอะอันนี้ไม่น่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมายิงช็อตสุดท้ายโอ้โหเมื่อกี้260พูดไปไม่นาน300แล้วนะครับไม้เดียวนะครับอย่างที่ว่าตอนนี้เพิ่งไม้เดียวนะครับแต่เป็น M Land 7นะครับเอ้ยเป็น land 7ไม่ใช่ M Land นะครับland 7เฉยๆไม่มี Master Land <laughs> ชิงเอ็มแลนด์เนี่ยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมคิดถึงด่าน land 7มากนะครับเป็นตั้งแต่สมัยแบบผมเล่นเกมนี้ใหม่ๆถ้ามีหลายคนถามผมว่าผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็คือเล่นตั้งแต่ตอนที่เกมเปิดเลยอะครับก็คือเป็นช่วงที่ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของเกมอะครับตอนนี้ก็มีด่านแล้ว8 8 9มี10ประวัติจำไม่ได้แล้วนั่นแหละนะครับประมาณนั้น ฟึบ ยิงไป375 ล้านนะครับผัดโอ้โหผมว่าผัดเดียวไม่ถึง600แน่เลยว่ะ เอาจริงๆนะถ้าจะให้มัน700เนี่ยผมว่าผัดแรกถ้าเป็นเซตนี้ควรจะจบที่600นะ600ใกล้ไม่ก็ใกล้เคียงอ่ะ ดูกันว่าจะถึงไหมนะครับเนี่ย มันยังไม่ถึงจะ400เลยเรื่อยก็จะหมดแล้วเนี่ย ผมว่าอย่างมากก็500อ่ะอย่างมาก500เฮ้ยอาจจะเกินนะ อาจจะเกิน500ไปนิดนึงแต่ไม่ถึง600หรอกนะครับ มาตอนนี้คือขวดเลือดเราหมดแล้วก็คือมันจะไม่มีขวดเลือดมาเพิ่มเลือดแล้วหลังจากนี้คือเท่าไหร่เท่ากันนะครับหมดก็คือหมด โดดลอยไปนะครับ เนี่ยมันไม่ถึง500จริงๆนะ ผมว่าอาจจะ490อะไรเงี้ยไปอ่ะ โอ้โหเผลอๆแซง666ยังไม่ได้แล้วนะ <laughs> แต่ดีแล้วเก็บเลขมงคลไว้ก่อนนะครับ <laughs> ฟึบฟึบลอยไปนะโอ้ผีนี่แม่งคาอยู่บนทัไทม์แล้วเนี่ยเห็นหางมันอยู่ไหมมา ยิงชุดใหญ่ ปิดตุ้มแตกนะครับเฮ้ยอาจจะถึง500ก็ได้นะครับพูดเป็นเล่นไปถ้า skill สุดท้ายทัน500แต่ไม่ถึง600ว่ะผมว่าเซตนี้ไม่น่าจะถึง700แน่เลยนะครับ ปึ๊บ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 โดดรัวๆครับ แล้วก็ยิง เฮ้ยผมว่า500ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill สุดท้ายให้มันช้าๆหน่อยละกันจะได้ระยะให้มันไกลๆหน่อยนะครับ ดองดีไหมวะหรือว่าจะโดดตามปกติดีเลือดมันก็เหลือเยอะอ่ะ ดองอ่ะดองได้นิดนึงดองได้นิดนึงนะครับ อ่ะปล่อยเมื่อกี้ต้องปล่อยแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยวิญญาณใหญ่ผมเสียดายแต้ม <laughs> โอเคตอนนี้เลือดแล้วก็หมดแล้วนะครับได้โดดมายื้อมานิดนึง หมดแล้วโอ้โหจบที่519ล้านไม่ถึง600ว่ะหมายถึงไม้แรกนะผมว่าไม่ถึง700นะครับ น่าจะ650มั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับ มาผัด2เป็นผู้รักษามิติเวลาละผมหยิบเจ้าตัวนี้มาเพราะมันดูแล้วมันน่าจะ combo กับสัตว์เลี้ยงละมั้งเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเป็นเลือดลดช้ากับวิ่งเร็วใช่ไหมไอ้คุกกี้นี่ก็โอ้โหตอนนี้มันใช้ skill มันก็เลือดลดโคตรช้าเลยนะครับน่าจะสนุกอยู่นะครับแต่ผมอาจจะคิดผิดไปก็ได้นะครับ ปึ๊บนี่ โดดรัวๆทั้ง blink ทั้ง speed เร็วนี่คือ โอ้โหสายสมบัติดาบที่ยิ้มเลยนะครับเนี่ยเซตนี้แล้วผมก็หยิบสมบัติดาบมาด้วย ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบไม่เกือบร่วงนะครับ ตอนนี้575 600เนี่ยถึงแน่650จะถึงไหมยังไม่รู้เลยนะมาลุ้นกันนะครับ มากด skill แล้วนะครับ รอบนี้เซตอีกทีหนึ่งไม่ทันนะผมว่าไม่ทันดูจากเลือดน้อยมาก เอ้ยแต่ skill รอบนี้ก็จบที่น่าจะที่600แล้วนะครับ606 608 607ประมาณนี้นะครับตอนนี้แล้วก็610แล้วนะครับ เพราะว่า skill อีกทีหนึ่งไม่ทันนะเลือดมันน้อยไปเพราะว่าเจ้าตัวนี้ถ้าจะใช้ skill ใหญ่ครับมันต้อง blink 2หรือ3รอบนี่แหละประมาณเนี้ยถ้า2รอบก็ไม่ทันเมื่อกี้ blink 1แล้วใช่ไหมไอ้ blink 2ก็ทันแต่ถ้าให้ skill รอบ3มันไม่น่าจะทันนะครับ เฮ้ยหรืออาจจะทันวะเฮ้ยมันมีสิทธิ์ทันนะแบบเนี้ยอาจจะทันอาจจะทันถ้าสัตว์เลี้ยงมันออกนะครับสัตว์เลี้ยงออกแต่สัตว์เลี้ยงมันเลือดลดช้าไม่ได้หยุดเลือดตายห่าไปเลย <laughs> จบที่641ล้านนะครับคือถ้าสัตว์เลี้ยงเป็นแบบเยติเนี่ยยังไงก็ทันแต่มันไม่ใช่ไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลองทับทีมกันนะครับ700กว่าล้านดูซิว่าขนาดนัดเลยเชียวหรือไว้เจอกันสวัสดีครับ